สถานการณ์การเมืองนะครับ ประเด็นที่
ค่ะ
ต้องติดตามกันเนี่ยนะครับว่าหนึ่งเนี่ยเรื่องการฟอร์มรัฐบาลที่ตอนนี้หลายคนบอกก็อยู่ในมือของบอลไปอยู่ในเท้าของพรรคเพื่อไทยแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็พอไปอยู่ในมือของเพื่อไทยเพื่อไทยจะจัดการ
นะ
เรื่องนี้อย่างไรทั้งๆที่รู้อนาคตเลยนะคะว่าถ้าหากว่ายังมีก้าวไกล อยู่ในสมการยังคงกอด
อืม
เอ็ม โอ ยู เอาไว้อยู่เนี่ยมันจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นและที่สำคัญก็คือโหวตได้เพียงชื่อละหนึ่งครั้งเท่านั้น
อืม
ถึงแม้ว่าเพื่อไทยจะมีถึงสามรายชื่อด้วยกันเนี่ยนะคะแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังคงจะต้องกอดคอกันไปอยู่นะคะเพื่อที่จะสู้กันต่อไปเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็มีการพูดคุยกันค่ะโดยเฉพาะระหว่างแกนนำเพื่อไทยกับแกนนำก้าวไกลนะคะกับเรื่องของการเสนอชื่อนายกครั้งต่อไปในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะคะโดยเมื่อวานตอนบ่ายๆค่ะคุณชัยธวัชตุลาธนนะคะเลขาของพรรคก้าวไกลก็เดินทางไปที่ทำการพรรคเพื่อไทยไปประชุมร่วมกันค่ะแล้วก็นักข่าวก็พยายามจะสอบถามนะคะว่า
ครับ อืม
มีการคุยกันถึงเรื่องของการเปลี่ยนแกนนำหรือเปล่าเปลี่ยนจากก้าวไกลไปเป็นเพื่อไทยนะคะคุณชัยธวัชก็บอกว่ายังไม่รู้รายละเอียดเพราะว่ายังไม่ได้มีการคุยกันแต่ประเด็นหลักๆเนี่ยนะคะก็บอกเป็นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลต่อนะคะนักข่าวถามยิงเลยบอกว่า
อืม
ตกลงแล้วก้าวไกลจะถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่า
อืม
นะคุณชัยธวัชบอกอย่าเพิ่งรีบสรุปในประเด็นนี้นะคะก็สงวนท่าทียังไม่อยากจะพูดอะไรมากนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณชัยธวัชค่ะ
วันนี้มีการพูดคุยกับเพื่อไทยเรื่องของการเปลี่ยน
ทิศทางของเรายังไง
ทิศทางเลยไหมคะหรือว่ายังไงต่อ
ก็ ยังไม่ทราบรายละเอียดครับเดี๋ยวยังไม่ได้คุยกัน
แล้ว
ประเด็นหลักวันนี้ที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องอะไรคะ
ก็ก็คงหารือกันเรื่องจัดตั้งรัฐบาลนี่แหละครับต่อครับ
แต่ว่ามันมีว่าสวไม่เอาก้าวไกลอย่างเงี้ย เราจะถูกผลักไปออกจากสมการไหมฮะ
ก็อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรีบสรุปครับอย่าเพิ่งรีบสรุป ครับ
คุยกันสองพรรคใช่ไหมฮะ